สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้เจด้าก็มาอยู่ที่ร้านวาวโพนี่สองนะคะ สาขา อาเวนิวรัชโยธิน นะคะ ก็ตอนนี้เจด้าก็มาช้อปปิ้งแล้วทีนี้ ก็เจอ นี่พี่แนนอันนี้มาให้ดูก็คือสกุชชี่ไอบลูมออกใหม่นะคะ นี่ที่มันเป็นแบบ เป็นแบบ PPAP อะที่เป็นแอปเปิลกับ pineapple แล้วก็แบบเอาปากกามา เอาปากกามาแบบเสียบอย่างเงี้ย มันจะมีรู จะได้ว่าอันนี้เป็น สองชิ้นแบบในประเทศไทยนะครับ มีแค่สองชิ้นนี้นะ จะได้ว่า แล้วมาแล้วเนี่ยถ่ายคลิปก่อนพี่แนนอีก พี่แนนเอามาให้ถ่ายนะ ก็นี่ก็เป็นมันจะมีรูอย่างนี้นะคะอ่ะเป็นของ iBloom นะอ่ะบอกก่อน นี่มีลายเส้น ลายเส้นครั้งนี้เขียนเป็น iBloom เลย ตรงนี้มองไม่เห็น เดี๋ยวนะ ไม่ไม่เห็นอะแต่อันนี้มองไม่ค่อยเห็นนะ เป็นแอปเปิล น่ารักมากกลิ่น กลิ่นก็หอม นี่ อันนี้เป็นสินค้าตัวอย่างนะคะ ยังไม่มีวางนะ สโลว์มาก แล้วก็อันนี้เป็นสับปะรดนะคะ แบบ รายละเอียดดีมาก สโลว์มากเลยนะ แล้วก็มันอันนี้ไม่ใช่สกุชชี่ธรรมดานะ เป็นสกุชชี่แบบแรกเลยที่มีรู แล้วเสียบปากกาเข้าไปได้ นี่ เสียบปากกาเข้าไปได้ด้วยนะ น่ารักมาก สโลว์ด้วย ของ iBloom นะคะ อันนี้ยังไม่ออกนะ จะได้บอกไว้ก่อน แล้วก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย ตื่นเต้นมาก แต่เสียงเบา
ก็ฝากกิจกรรมไว้ด้วยนะคะ อ่า ให้น้องๆ อ่า กิจกรรม อัดคลิป เต้น PPAP นะคะ แล้วก็ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวพี่แนนได้เลยนะคะ แนนจุดเลนะคะ ก็หมดเขตวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภานี้นะคะ น้องๆรีบๆส่งเข้ามานะ เดี๋ยวยังไงก็ อ่า เดี๋ยวจะทยอยทยอยลงคลิปใน Instagram ให้นะคะ ชอบคลิปไหนก็กดไลค์กดแชร์ได้เลย ขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปก็จบแค่นี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เจด้าด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วย แล้วก็คอมเมนต์ด้วยว่าอยากให้เจด้าทำคลิปแบบไหนอีกนะคะ ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อย่าลืมติดตาม Instagram เจด้ากับพี่แนนด้วยนะคะ ตรงนี้เลยขึ้น โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย